สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ หากชื่นชอบและอยากสนับสนุนผมสามารถสนับสนุนผ่านทางปุ่ม Super Thanks หรือบัญชีธนาคารได้เลยนะครับขอบคุณครับ ตอนที่ 1549 บทขยี้มัน ราชาฮั่นตะโกนว่า รีบจัดการเขาให้เร็วที่สุดได้ไหม หากเจ้าทำไม่ได้ให้ร่วมมือกับเทียนชูและเทียนเมียว หุบปาก นี่คือการต่อสู้ระหว่างข้ากับจาลั่วเฉิน ข้าจะฆ่าใครก็ตามที่กล้าเข้ามายุ่ง หวังซูภูมิใจมาก และเขารู้ว่าเขาต้องฆ่าจางลั่วเฉินด้วยตัวเองเพื่อปกป้องชื่อเสียงของเขา หวังซูเป็นลูกชายคนสุดท้องของเทพจากโลกลุยหยา ดังนั้นแม้แต่เทียนเหมียวและเทียนชูก็ไม่กล้าทำให้เขาขุ่นเคือง พวกเขาได้แต่ยืนดูการต่อสู้ จริงๆแล้วหวังซูก็ต้องการที่จะจบการต่อสู้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่จางลั่วเฉินนั้นแข็งแกร่งกว่าที่เขาคิด เขาใช้ดาบทลายมิติใส่เขา2 ครั้งแต่เขาก็ไม่ได้แตะต้องจางลั่วเฉินแม้แต่น้อย แม้ว่าจะมี7กระบวนท่าในวิชาดาบทลายมิติ จำนวนกฎสายเซียนในร่างกายของเขาทำให้เขาสามารถแสดงได้3กระบวนท่าแรกเท่านั้น4กระบวนท่าหลังนั้นจำเป็นต้องมีกฎสายเซียนมากมายในการใช้ จางลั่วเฉินเจ้ามีชุดเกราะโลหิต100เซียนที่สามารถรวบรวมพลังของเซียน100คนได้ ข้าจะใช้ชุดศึกเทพโลหิตของข้าซึ่งแข็งแกร่งกว่าเกราะโลหิต100เซียนของเจ้า หวังสู่เปิดทวารทั้งหมดของเขา แล้วแสงสีดำของเซียนก็ส่องไปที่ชุดเซียนของเขา รอยสลักอักขระสีแดงเลือดปรากฏขึ้นบนชุดเซียนปลดปล่อยพลังของเซียนจางๆเจ้าไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเคล็ดกระบี่กาลเวลาที่ไร้เทียมทานอย่างนั้นเหรอข้าจะให้โอกาสเจ้าได้แสดงในตอนนี้ไม่อย่างนั้น เจ้าจะไม่มีวันได้แสดงมันอีก หวังซูถือดาบของเขาสวมชุดศึกสีแดงเลือด ถ้าข้าใช้กระบี่กาลเวลา เจ้าจะไม่มีโอกาสได้ใช้ดาบอีก จางลั่วเฉินหยิบถุงสุราที่ทำมาจากหนังสัตว์เสียนออกมาเขาเปิดถุงและดื่ม สุราวัวคลั่งวิญญาณมังกรเข้าไปในร่างกายของเขาและกระจายความร้อน เสียงดังก้องออกมาจากร่างกายของจางลั่วเฉินราวกับว่าเส้นชีพจรและเส้นชีพจรโลหิตของเขากลายเป็นแม่น้ำที่คดเคี้ยว ฮะ หวังสู่รวบรวมกฎวิถีดาบ28ข้อประสานเข้ากับวิชาดาบของเขา กระบวนท่าที่3ของดาบทลายโลหิต แยกมิติ หลังจากดื่มสุราวัวคลั่งวิญญาณมังกรดวงตาของจางลั่วเฉินก็เปล่งประกายอย่างบ้าคลั่ง ความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้นเมื่อเขาคว้ากระบี่โบราณเฉินหยวนแล้วใช้กระบี่ที่7ขั้นสูงสุด ตูม ดาบและกระบี่ปะทะกันและคลื่นพลังของปราณกระบี่และปราณดาบกระจายเป็นวงกว้าง เขาปัดมันออกได้อีกครั้งแล้วจางลั่วเฉินแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไงเขาใช้วิถีความจริงเหรอ หวังสู่ปฏิเสธที่จะเชื่อว่าจางลั่วเฉินสามารถปัดป้องกระบวนท่าที่3ของเขาโดยใช้เพียงกระบี่ที่7หมอ จากนั้นหวังซูก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของวัวดังออกมาจากร่างกายของจางลั่วเฉิน เขาเข้าใจทันทีว่า มันเป็นพลังของสุรา หลังจากชะงักไปชั่วครู่ จางลั่วเฉินก็ผลักหวังซูออกไปโดยใช้แขนของเขา ว้า เขาเงยหน้าขึ้นและตะโกน ปีศาจวัวคลั่งนับไม่ถ้วนพุ่งออกมาจากปากของจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินพุ่งออกไปข้างหน้าและใช้พลังของกระบี่โบราณเฉินหยวนอย่างเต็มกำลัง ก่อนที่เขาจะกวัดแกว่งกระบี่ปลายกระบี่ทำให้อากาศรอบตัวสั่นคลอน หวังซูไม่กล้าเผชิญหน้ากับจางลั่วเฉินโดยตรง ดังนั้นเขาจึงค่อยๆรวบรวมกฎเบาๆเพื่อหลบหลีกการเคลื่อนไหวของจางลั่วเฉิน วิชากระบี่ของจางลั่วเฉินนั้นเหมือนคลื่น และไม่มีการหยุดยั้ง หลังจากการเคลื่อนไหวมากกว่า10 ครั้ง หวังซูก็เริ่มยากที่จะหลบหลีก การเคลื่อนไหวครั้งที่16 ชิบ ปลายกระบี่ของกระบี่โบราณเฉินหยวน สัมผัสกับร่างกายของหวังซู สะกิดไปที่ก่อนแล้วส่งเสียงโลหะเสียดหู แม้ว่ามันจะเป็นแค่รอยข่วนร่างกายของเขา แต่พลังในกระบี่ก็เหลือเชื่อ เพราะมันทำให้หวังซูกระเด็นออกไปเหมือนปืนใหญ่ เขาชนกำแพงแสงของค่ายกลสีม่วง ราชาฮั่นรู้สึกตกใจเพราะเขาไม่เคยเห็นหวังซูต้องทนทุกข์ทรมานจากการสูญเสียครั้งใหญ่เช่นนี้มาก่อน ไม่ว่าศัตรูของเขาจะทรงพลังเพียงใด หวังซูก็สามารถฆ่าเขาได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว จางลั่วเฉินแข็งแกร่งเกินไป เขาเป็นราชาเซียนครึ่งก้าวจริงๆเหรอ แม้แต่ร่างกายของเราก็ไม่อาจชนะเขาได้หากพวกเขาอยู่ในระดับเดียวกัน ทั้งเทียนชูและเทียนเหมียวกั้นหายใจและรู้สึกกดดัน พวกเขาทั้งสองหยิบอาวุธเซียนหมื่นอัคราออกมาเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น เหวินซูเฉิงได้ค้นพบตัวตนของหวังซู ดังนั้นเขาจึงรู้สึกตื่นเต้นมากกว่าคนอื่น ทั้งทูตแห่งเทพ เขาเป็นทูตแห่งเทพของเราจริงๆ หลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ ไม่มีใครในโลกสวรรค์จะสงสัยในพลังของเขาอีกแล้วหลิงมี่มักจะเงียบและห่างเหิน แต่ตอนนี้ความหวังของนางถูกจุดขึ้น ขอให้ทูตแห่งเทพชนะด้วยเถิด เมื่อเจ้าเอาชนะหวังซูได้ จะไม่มีใครดูถูกโลกกวางหานอีกต่อไป หวังซูร่อนลงบนพื้นพร้อมกับผมสีดำโบกสะบัดไปในอากาศ จาโร่เฉิน เจ้าจุดประกายจิตวิญญาณในการต่อสู้ของข้า ฟึบฟึบ หวังซูรีบวิ่งไปข้างหน้าอีกครั้ง ตามหลังเงาหลายสิบดวงและรวมพลังทั้งหมดของเขาไปที่ดาบวงพระจันทร์ซูของเขา รับการโจมตีอีกครั้ง มันยังคงเป็นกระบวนท่าจากวิชาดาบทลายมิติ อย่างไรก็ตาม หวังซูรวบรวมกฎแห่งความจริง เสริมพลังในดาบวงพระจันทร์ซูทำให้มันเร็วขึ้น แม้แต่ราชาเซียนขั้นที่สองก็ไม่อาจปัดป้องพลังของมันได้ จางลั่วเฉินไม่มีความตั้งใจที่จะเผชิญหน้ากับกระบวนท่านั้นโดยตรง เขาถือกระบี่โบราณเฉินหยวนไว้ในมือข้างขวา ในขณะที่ผลักไปข้างหน้าด้วยมือข้างซ้าย พยายามป้องกันดาบวงพระจันทร์ซูด้วยฝ่ามือ เขากำลังฆ่าตัวตายเหรอ หวังซูได้รวบรวมกฎแห่งความจริง แม้ว่าเขาจะสวมชุดเกราะโลหิตร้อยเซียน แขนของเขาก็อาจจะแหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้ เทียนชูรู้สึกตกใจ เหวินซูเฉิง หลิงมี่และซูชิงหลิงต่างก็กังวล ดวงตาของพวกเขาเบิกโพลงในขณะที่พวกเขาเกร็งกล้ามเนื้อราวกับว่ามิติถูกแช่แข็ง ขณะที่ดาบวงพระจันทร์ซูกำลังจะโจมตีฝ่ามือของจางรั่วเฉินคลื่นพลังมิติก็ปรากฏขึ้นด้านหน้าฝ่ามือของเขา หันดาบวงพระจันทร์ซูไปทางราชาฮั่นซึ่งยืนอยู่ใกล้ๆ ราชาฮั่นหวังซูเทียนจูและเทียนเหมียวต่างก็ตกใจแล้วใช้วิชาของพวกเขาเพื่อจัดการกับมัน ราชาฮั่นวาดการแกะสลักหลายสิบชั้นบนท้องฟ้าซึ่งก่อตัวเป็นเกราะกำบังปราณดาบที่มาจากหวังซู สำหรับหวังซูเขาโยนดาบวงพระจันทร์ซูทิ้งไปใช้กฎแห่งแสงและปรากฏตัวเหนือจางรั่วเฉิน เทียนชูและเทียนเหมียวต่างก็ใช้อาวุธเซียนหมื่นอัคระเพื่อช่วยหวังซูโจมตีจางรั่วเฉิน3 รุม 1เหรอ พวกเจ้าไม่มียางอายเหรอ มู่หลิงซีไม่ต้องการเห็นจางลั่วเฉินถูกล้อม นางขับรถม้ามังกรทองไปที่เทียนชูและเทียนเหมียวทันทีนางรู้ว่าทั้งคู่เป็นราชาเซียนแต่นางก็ยังทำอย่างนั้นโดยที่ไม่เสียใจ แม้ว่านางจะหยุดพวกมันได้แค่วินาทีเดียวแต่จางลั่วเฉินจะสู้พวกมันได้ง่ายขึ้นเหวินซูเฉิงและหลิงมี่ก็เข้าใจเรื่องนี้เช่นกันจากนั้นพวกเขาก็ร่วมมือกับมู่หลิงซีเหวินซูเฉิงกรีดข้อมือของเขาและเลือดของเซียนก็หยดลงมาเขาใช้ฝ่ามือกดพื้นและคร่ำครวญว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าขอกราบไหว้ท่านทุกอย่างจงเติบโต สุบ ต้นไม้โบราณเติบโตขึ้นจากพื้นดินสีแดงเลือด และเถาวัลย์ที่ดูเหมือนมังกรพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ขวางกั้นอาวุธเซียนหมื่นอัคระที่ใช้โดนเทียนชูและเทียนเหมียวหลิงมี่กลายเป็นหยกแวววาวโจมตีตาประทับเหล็กไปที่เทียนชู พวกเขาสามารถหยุดอาวุธเซียน20,000อัคระได้ ในขณะเดียวกันการต่อสู้ระหว่างจาโรเฉินและหวังซูก็ร้อนระอุขึ้น หนึ่งในนั้นระดมกฎแห่งความจริงใช้วิชาดาบที่มีพลังมหาศาลในขณะที่อีกคนหนึ่งกำลังรวบรวมกฎมิติ ทำการเคลื่อนไหวมิติและบิดเบือนมิติ ทั้งสองคนมีสมาธิอย่างมากถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียสมาธิ เขาจะถูกฆ่าตาย ตูม เทียนชูและเทียนเหมียวหน้าเกรงขามเกินไป พวกนางยังคงโจมตีโดยใช้อาวุธเซียน20,000อัคระ และในที่สุดพวกเขาก็ทุบมู่หลิงซีเหวินซูเฉิงและหลิงมี่ออกไปทำให้พวกเขาบาดเจ็บสาหัส ช่องว่างการฝึกฝนระหว่างพวกเขานั้นใหญ่มาก มันน่าประทับใจอยู่แล้วที่พวกเขาสามารถหยุดพวกมันได้ไม่กี่วินาที จาโรเฉินอดไม่ได้ที่จะเหลือบมองมู่หลิงซีและรถม้ามังกรทองขณะที่พวกเขาก็เดินออกไป เจ้าฟุ้งซ่านแล้ว หวังซูฉวยโอกาสและพุ่งเข้าหาจางลั่วเฉินเหมือนเงาในขณะเดียวกันเทียนจูและเทียนเหมียวได้ปิดกั้นเส้นทางด้านหลังของจางลั่วเฉิน ในขณะที่มีแสงเซียนเหมือนลูกบอลแสงสีขาวขนาดยักษ์สองลูก เมื่อเห็นจางลั่วเฉินถูกล้อมรอบด้วยสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่3ตัวเหวินซูเฉิงหลิงมี่และบูหลิงซีต่างก็ตกใจ อย่างไรก็ตามจางลั่วเฉินยังคงสงบมากเขาจ้องไปที่ดาบแสงและพูดว่า ข้าทำอย่างนั้นเพื่อล่อให้เจ้าโจมตีข้า เจ้าบอกว่าเจ้าอยากเห็นเคล็ดกระบี่กาลเวลาใช่ไหมข้าจะแสดงให้ดู หวังซูผู้ซึ่งกำลังจะพุ่งเข้าใส่จางลั่วเฉินรู้สึกว่าวิชาดาบของเขาถูกหยุดชั่วขณะ หวังซูจะไม่มีวันลืมสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไป กระบี่ของจางลั่วเฉินเปล่งประกายด้วยแสง ซึ่งเป็นสิ่งที่เขามองเห็นได้ทั้งหมดชึก เขาแทงหน้าผากของหวังซูด้วยกระบี่โบราณเฉินหยวนทำให้เลือดไหลออกมาจากสมองของเขา หวังซูตะโกนด้วยความเจ็บปวดมันกากเลือดราวกับว่าเขากำลังจะตะโกนขอความช่วยเหลือ เขาก้าวถอยหลังพยายามหนีจากกระบี่โบราณเฉินหยวน จางลั่วเฉินแทงหน้าผากของหวังซูด้วยกระบี่ของเขา แต่เขาไม่สามารถแทงทะลุได้กระบี่โบราณเฉินหยวนถูกปัดป้องด้วยกระดูกที่แข็งแรง เขาเป็นสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์ไม่ใช่มนุษย์อย่างนั้นเหรอ จางลั่วเฉินยังคงเพิ่มพละกำลังพยายามฆ่าหวังซูครั้งแล้วครั้งเล่า อย่างไรก็ตามเทียนเหมียวและเทียนชูตามเขาทัน และอาวุธเซียน20,000นักขละก็เปล่งประกายด้วยพลังของเซียน ดูเหมือนจะทำลายล้างจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินตบไปที่ด้ามกระบี่โบราณเฉินหยวนด้วยพลังมหาศาล จากนั้นหน้าผากของหวังซูก็แตกและรอยแตกก็ครอบคลุมศีรษะส่วนใหญ่ของเขา โจมตี จางลั่วเฉินตะโกนและหันกลับมาเขาถือเถ้ากระดูกจักรพรรดิฝอด้วยมือข้างหนึ่งและอีกมือข้างหนึ่งถือศิลาสีม่วง เขารวบรวมปราณเซียนทั้งหมดของเขาไว้ในมือ ปะทะกับอาวุธเซียน20,000นักขละที่เทียนชูและเทียนเหมียวใช้ และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ